กัมพูชาก็กินเป็นใช่ไหมคะ
จ้า
กัมพูชาเรียกอะไรคะ
อะไร
อันเนี้ย
กะโลงบารัง
กระรง
กะโลงบารัง
กระลงบารัง
จ้า
เพราะ กัมพูชาเรียกกระลงบารัง
กะโลงบารัง
พม่าเรียกอะไร
ข
ฮะ
กรอน
อาลูพม่าเรียกอาลูนะคะ ทุกคน
นี่ลอยไม่
ได้สองภาษาแล้ววันนี้แม่ตุ้ยแต่บ้านแม่ตุ้ยบ้านภาษาไทยเรียก มันเทศ เอ้ย มันฝรั่ง
ยายนุเลือดไปไม่รู้
มันฝรั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นขนม คล้ายๆ
ยาย
คล้ายๆยำมาม่ายำช้างน้อยเราอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นประเภทถั่วนะคะ
35 บาท
อืม
นี่ทองไง
ถั่วกัมพูชามีไหมคะประมาณอาหารแบบนี้ค่ะ
ใช่ทั้งหมด35 ก็20
อื ม
55 บาท
อืม
ไม่ใช่
อันนี้เห็นพม่าเขาชอบกินกัน
แล้วใช่ดู
อาหารแบบนี้
นี่35มาผ่านจ่ายแล้วใช่ไหม จ่ายแล้ว
<laughs> เขาน่ารักนะคะ เห็นไหมเขา
จ่ายแล้ว
ต่างคนต่างนี่อันพม่าแล้วก็นี่กัมพูชานะคะ ก็จะพูดกันเป็นภาษาไทยกลาง <laughs> น่ารักค่ะนะคะตลาดนานาชาติเรานะคะ ที่อำเภอมวกเหล็กนะคะ นี่ก็เป็นมะขามเปียก อันนี้จะเป็นผักดองนะคะ
แต่ไม่รู้อะไร
อันนี้ก็เป็น กับแกล้มเนาะ กับแกล้มพม่า <laughs> ใช่ไหมก็กินกับเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
เออ ของขบเคี้ยวยำยำช้างน้อยน่ารักดีค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยของกินพม่าส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเขากินแบบนี้นะคะ กระเทียมใหญ่ๆสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ20 บาทก็ไม่แพงนะคะ พวกปลาอย่างนี้พม่าก็ชอบ ถั่วแดงถั่วทั้งหลายแหล่เหล่านี้ค่ะ ที่เขาชอบกินกันนะคะ นี่ โอ้ ก็จะเป็นรถมาอย่างนี้ละค่ะ เป็นทุกอย่างที่ขายเกี่ยวกับ ของพม่านะคะ มาถึงที่นี่เลยอำเภอมวกเหล็กที่ไหนมีพม่าที่นั่นก็จะมีของแบบนี้ เป็นกาแฟนะคะ มีหมดเลย ที่ชาวพม่าเขากินกันนะคะ ประเภทคล้ายๆหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไข่ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ค่ะหมากพลูนะคะเพราะว่าพม่าเขาเคี้ยวหมาก <laughs> พม่าเขาเคี้ยวหมากค่ะทุกคน อ๋อ อันนี้เป็นพริกป่นนะคะ แล้วก็นี่ถ้าเป็นบ้านเราก็ตรงนี้เรียกว่าปูนขาวนะคะ ปูนขาวแล้วก็นี่ หมากแข็งๆ <laughs> พม่าเขาจะฟันแข็งแรงนะคะ ก็จะมี นั่นหน่อยแต่ว่าเขาก็เขาเคี้ยวได้นะคะ เคี้ยวหมากไว้เนี่ยโค <laughs> สมุนไพรประเภทคล้ายๆเครื่องตุ๋นยาจีน และนี่คือสโรงนะคะ พม่านะคะ พม่าก็จะใส่สโรงผ้าถุง เนี่ยค่ะ น่ารักดีอะค่ะแม่ค้าขายแบบนี้มานานหรือเปล่าคะมานานหรือยังคะ3-4 ปีแล้วคะโอเคใช่ไหมคะเออ ก็เราก็จะเห็นตามตลาดไทยหรือว่าถ้าเป็นแถวภูเก็ตนี่จะมีทุกที่เลยค่ะที่ภูเก็ตนะคะภูเก็ตเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเขาก็ทำเข้าใจทำเนาะ ก็ไปได้เรื่อยๆนี่คือของคู่กันค่ะมีหมากแล้วก็ต้องมีพลูนะคะอันนี้เขาก็สัญจรมาที่นี่
ย้ายซะแล้ว
<laughs>
แดดหนีแดดใช่ไหม
แดดเยอะ อันนี้เป็นพวก แป้งพวกสมุนไพรทั้งหลายที่เป็นแป้งนะคะธนาคารอันไหนใช้ดีคะ <laughs> อันนี้
ไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้น้องน่าจะเป็นกัมพูชาใช่ไหมคะ กัมพูชากับพม่านะคะกัมพูชาก็จะสวยๆแบบนี้ผิวสวยๆละออละออสะอาดสะอาดนะคะ นี่ค่ะขมิ้นนะคะเวลา เขา บำรุงผิวประทินผิวเขาก็ใช้ขมิ้นนะคะแล้วก็มีน้ำผึ้งค่ะ
กัมพูชาอันนี้ของ
พม่าค่ะอันนี้น้องเขาเป็นกัมพูชาค่ะใช่ด้วยนะได้หมดแหละใช้ด้วยกันหมดคนไทยก็ใช้น้องเขาจะหน้าขาวๆ
ถามแม่ค้าเขาดิ
<laughs> โอ้เนี่ย แม่ค้าเป็นคนไทย <laughs> นะคะ เห็นไหมคะ เออก็เข้าท่านะคะหลายๆอย่างว่าเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำครัวน้ำพริกนะคะ น้ำพริก เนี่ยค่ะตลาดอำเภอมวกเหล็กนะคะ น้องเขาก็มาไปแบบนี้แหละคล้ายๆรถนะคะ ก็ดีเหมือนกันค่ะค้าขายแบบนี้นะคะแล้วก็ มีเพื่อนคนที่เขาพูดได้ก็มาเป็นลูกทีมอย่างเงี้ยค่ะทุกคน สนับสนุนกันนะคะ <laughs> หน่อไม้ก็มีขายดีอยู่นะเนี่ย <laughs> ก็ขายเนี่ย คนไทยก็ชอบซื้ออันนี้น่าจะเป็นลูกเลียงลูกเหนียงบ้านเราใช่ของเมืองไทยใช่ไหมคะเห็ดออรินจิ เห็ดใหญ่ๆค่ะ มีน้ำผึ้งขวดนะคะ บรรยากาศตลาดอำเภอมวกเหล็กวันนี้นะคะตลาดต้นแคค่ะทุกคน จะมีสินค้าต่างๆมากมายค่ะยามเย็นนะคะแม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มมา ตั้งร้านกันแล้วนะคะแดดหน่อยแต่ว่า ก็ค่ำเร็วนะคะ ฤดูหนาวก็จะค่ำเร็วคนก็จะรีบมาเดินกันเร็วนะคะใกล้จะ5 โมงแล้วนะคะ นี่เป็นรองเท้า ค่ะก็มีค่ะ คนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ตุ้ยพาเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้พาเที่ยวตลาดอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ
แล้วก็มีคุณนุ้ย
สวยๆนะคะเนี่ย
แล้วก็น้องหวานค่ะน้องหวานขายไก่